ตากข้าวกันนะครับผม ที่โรงเรียนนะครับผม บรรยากาศสดชื่น แดดไม่ค่อยออกนะครับ นี่ก็เก็บข้าวแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศข้าวนาปรังนะครับผม อยู่ในช่วงเก็บแล้วครับตอนนี้ ฝั่งนี้ก็จะแห้งแล้วนะครับ จะสวยเยอะนะครับข้าว บรรยากาศนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม อยู่ในช่วงเก็บข้าวครับ ฝั่งนี้แห้งแล้วนะครับผม จุดนั้นครับ เก็บใส่รถนะครับ คันนี้น่าจะเอาไปขายใช่ไหมครับพี่ ขายแล้วครับ
เอาไปจำนองเอาไปจำนำเอาไปจำนำ
<laughs> จำนองจำ <laughs> ครับผม ครับผม นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็ตากตั้งแต่เมื่อวานเนาะเนาะ ก็แห้งแล้วครับตอนนี้ เตรียมขึ้นรถ <laughs> สวัสดีครับคุณป้า คุณป้าสายเปรี้ยวครับ ขอบคุณที่เข้ามานะครับผม
มีแค่นั้นบอก
บรรยากาศการตากข้าวครับ จุดฝั่งนี้แห้งเรียบร้อยนะครับผม
ขอบคุณที่ไม่มีแดด
ขอบคุณที่ไม่มีแดดนะครับวันนี้ <laughs> นี่ฮะ บรรยากาศนะครับผม อยากกินข้าวก็มาเอาได้เลยนะครับ
ใหม่ ได้แล้ว
<laughs>
เหมือนฝนจะตก มันอะไร
ฝั่งนู้นก็เรียกแล้วนะ <laughs> โอเค ครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ นะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นของผมเองนะครับผม ก็เพิ่งตากเมื่อเช้านะครับ ที่เกี่ยวเมื่อวาน อันนี้คุณแม่นะครับผม คุณแม่ขยันนะครับ นะฮะ คุณแม่นะครับผม ส่งข้าวใหม่มาให้กินหน่อยชิ <laughs> คุณป้าได้เลยครับ ขอคุณแม่ครับเนี่ย คุณแม่กำลังตากอยู่
เออสวัสดีค่ะ
นี่ครับ นี่สวัสดีครับ
เออ
คุณแม่สวัสดีครับ คุณป้า
เก็บขยะ
เดี๋ยว ก็จะเก็บเศษหญ้าเศษอะไรหน่อยนะครับผม ข้าวเยอะครับปีนี้ได้เกินเป้านะครับผม ให้แม่ถือกล้อง
ไม่ทำก็
<laughs> นี่ฮะคุณแม่ครับผม สวัสดีครับน้องกุ้งนะครับผม เนี่ยฮะ มาช่วยตากข้าวนะครับน้องกุ้ง อันนี้ก็พี่สาว ครับ นะครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเก็บ เก็บเกี่ยวไปแล้ว ข้าวให้นะครับนี่คนนี้ก็เป็นพี่สาวเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เก็บ มาช่วยตากข้าวครับ ขอบคุณครับผม อันนี้สายรถไถข้อยาวครับคันนี้ ได้กี่ตัน ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องกุ้ง ก็เจ็ดสิบกระสอบนะครับผมก็เยอะอยู่นะครับ กี่ตันนะแต่ไม่รู้กี่ตันจะได้เจ็ดสิบกระสอบ ก็เยอะอยู่นะครับผม ก็ได้พื้นที่ตากที่โรงเรียนนะครับผม โรงเรียน เด็กนักเรียนปิดเทอมพอดีครับ บรรยากาศ
โรงเรียนในปิดเทอมก็มีที่ หาที่ตากยากเหมือนกัน
ไม่งั้นไม่งั้นก็ไม่มีที่ตากนะครับผม ครับ สวัสดี น้องกุ้งนะครับผมจากคุณป้าสายเปรี้ยว ก็ น้องกุ้งก็สวัสดี คุณป้าสายเปรี้ยวเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณครับน้องกุ้งที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม บรรยากาศ การตากข้าวนะครับ สวัสดีครับพี่วิมลครับขอบคุณครับผม ชมบรรยากาศตากข้าวนะครับผม ช่วงนี้โควิดมีข้าวกินก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ <laughs> ข้าวสวยมากครับไม่มีหญ้า ฝนไม่ตกครับแต่ครึ้มๆครับพี่วิมล ดีโชคดีมากไม่ตกวันนี้ครับ ไม่งั้น ไม่ได้ตากแน่นอน ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นของผมเองนะครับ ก็ได้หลายกระสอบเจ็ดสิบกระสอบครับผม เยอะมากเลยครับเต็มยุงแน่นอน พี่สาวฝั่งนู้นนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามา รับชม เหมือนบ้านพี่เลย ครึมๆครับผม แต่ไม่ตกนะครับพี่วิมล ไม่ตก ข้าวสวยมากปีนี้ครับแล้วก็ได้เยอะด้วยครับ ครับผม ก็ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ท่านอบต.ก็เก็บไปแล้วตรงนี้ ตากกี่วันนะพี่
สองวันครึ่ง
นี่ครับ สวัสดีครับผมนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นอบต.นะครับผม ก็มาตากเหมือนกันครับ ยึดพื้นที่โรงเรียนตอนนี้ <laughs> เก็บแล้วครับของอบต.ฝั่งนี้ ข้าวได้ราคาดีแน่ๆรวยปังๆราคาก็ตอนนี้เท่าไหร่บ่ ไม่ไม่ได้ขายครับพี่วิมล เก็บไว้กินอย่างเดียวครับผม เอาเข้ายุงอย่างเดียวครับ ช่วงนี้โควิดด้วย ตุนข้าวไว้ก่อนครับผม นะฮะ ข้าวราคาตอนนี้ก็เจ็ดบาทแปดบาทนะครับผม ไม่ ราคาไม่ดีครับผม ก็อีกสองนาทีนะครับก็จะลาแล้วนะครับผม ขายกันละเกวียนละแปดพัน อ๋อนะครับผม แต่ไม่รู้เลยว่าทางนี้เท่าไหร่ครับพี่วิมล ก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวตันละเจ็ดถึงแปดพันอ๋อคุณป้าบอกว่า ตันละเจ็ดถึงแปดพัน ก็ยังไงก็ไม่ขายครับผม เพราะว่า นี่ฮะก็กำลังเก็บข้าวกันอยู่ครับผม <laughs> ภาพชัดหรือเปล่าครับคุณป้าสายเปรี้ยว ตอนนี้โทรศัพท์เครื่องก็ร้อนนะครับผม เอาไว้แจกเหรอ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ส่งให้คุณป้าเลย <laughs> กินข้าวใหม่หน่อย <laughs> ชัดชัดเลยครับโอ้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามานะครับ บ้านพี่ โบราณเรียก เกวียนจริงๆแล้วเขาเรียกตัน อ๋อ ก็ผมก็น่าจะได้เกือบ สิบสิบตันนะน่าน่าจะได้เจ็ดหรือเจ็ดหรือสิบนี่แหละ ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับตรงนี้ นี่ก็เป็นพี่ปอยนะครับผม เป็นมาซ่อมแซม ไอโรงเรียนครับติดไฟนะครับผมติดพัดลมนะครับผมเป็นช่างครับเป็นพี่พี่ชายนะครับ ก็มายึด พื้นที่ตากข้าวด้วย <laughs> ก็มาชมฝั่งแม่นะครับผม ตอนนี้ผมผมตาก คันทั้งตัวแล้วครับ ก็รอเก็บตอนนี้ แม่ก็ นี่ครับผม ผม ครับข้าวสวยครับพี่วิมล สมัยก่อน ใส่รถ เรียกตัน นี่ฮะ สวัสดีครับผม ครับผม ชมบรรยากาศตากข้าวนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาทุกท่านนะครับ ลุงอะไรลุงเหิม ลุงเหิมครับขอบคุณให้พลังบวกมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมที่เข้ามา ไปก่อนเด้อน้องคิม ครับขอบคุณครับพี่วิมล ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจน้องนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ พี่โมนาก็เข้ามานะครับผมสวัสดีครับพี่โมนา ก็ไลฟ์ไม่นานครับผม เพราะว่านานไม่ได้โทรศัพท์เครื่องเดียวร้อน ผม นะฮะ อยู่ในช่วงการตากข้าวนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เกือบสิบหกแล้วก็จะเก็บเก็บข้าวกันนะครับผมพรุ่งนี้ก็มาตากต่อนะครับ ฝนไม่ตกครับแต่ครึ้มๆครับผม สวัสดีลุงเหิมนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาฝนไม่ตกครับ วันนี้แต่พรุ่งนี้ไม่แน่นะครับผม เห็นว่าพายุเข้านะครับผม สวัสดีครับพี่โมนา ขอบคุณครับผม ลุงเหิมป่าเท่า สวัสดีครับ จากพี่โมนานะครับผม อันนี้จะเป็นรถไถคอยาวนะครับ ป้าสายเปรี้ยว สวัสดีครับผม ทักทายกันนะครับ ปีนี้ผลผลิตได้ได้เพิ่มทุกทุกเจ้าเลยนะครับ นะฮะพี่ชายก็เพิ่มนะครับ วันนี้ปีนี้ข้าวนาปรังได้เพิ่ม ผลผลิตดีมากครับ ปีนี้ เตรียมรถไถแล้วครับ จะไปร้านหรือจะไปบ้าน <laughs> เนี่ยเต็มรถไถแล้ว
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่นะครับ ตัวนี้ทำหนึ่งไร่นะครับ ได้ยี่สิบกระสอบ ถือว่าเยอะมากเลยครับ ยี่สิบกระสอบ พี่บุนาก็ทักทาย แถวบ้านงดทำนาปรัง อ๋อ งดทำนาปรังเหรอครับ ไม่มีน้ำ สวัสดีครับผม คุณอะไรนะนี่ ทักทายครับ มาชมข้าวนาปรังครับผม อยู่
กับน้ำเขื่อน
มีน้ำเขื่อนครับ แถวบ้านผมมีเขื่อน แต่เขื่อนก็บางทีก็มาไม่ถึงนานะครับ โชคดีที่ผมมีน้ำบาดาลนะครับ เจาะน้ำบาดาลเลยได้ข้าวเยอะครับ ผมอยู่สุรินทร์ครับผม จังหวัดสุรินทร์ครับ อำเภอบัวเชษนะครับผม พื้นที่อุดมสมบูรณ์ครับ ทำหลายอย่างครับ นาปรังนาปี สวนมันเกษตร คือมีหลายอย่างครับผม สวัสดีลุงเหิมนะครับ จากพี่ พอดีภาพไม่ค่อยชัดนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ คุณแม่ก็เก็บเศษหญ้าอยู่ครับตามข้าวนะครับผม สวัสดีน้องไก่นะครับ จากคุณป้าสายเปรี้ยว อ๋อ สุรินทร์ครับ ข้าวหอมมะลิครับผม มะลิสามสามใช่ไหมพี่ เอ่อมะลิสามสาม อยู่สุรินทร์ครับผม ป้าอยู่สกล อ๋อ สกล สกลก็ต้องกินข้าวเหนียวครับ ใช่ไหมป้า คุณ <laughs> คุณไก่ก็สวัสดีคุณป้าสายเปรี้ยวนะครับผม น้อง ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับ แต่น้ำเขื่อนไม่ปล่อยโอ้น้ำเขื่อนไม่ปล่อยแสดงว่าไม่ค่อยฝนตกนะครับ ปีนี้เขาประกาศให้ทำเลยได้ทำกันแต่น้ำเขื่อนก็ไม่เพียงพอ ถ้าไม่มีน้ำเป็นของตัวเองก็ลำบากครับผม ผมใช้น้ำบาดาลแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ในการทำทำนาทำสวนครับผม
ในในเรา
เลยได้น้ำได้ข้าวดีกว่าคนอื่น
รับทำ
ผมแนะนำเลยว่าถ้าจะทำไร่ทำสวนให้เจาะบาดาลแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ครับประหยัดด้วยครับผม
ชื่อกระนับ
เวลาแห้งแล้งแล้วก็เปิดน้ำบาดาล ปล่อยเข้าไปในนา ข้าวจะได้ไม่ตายนะครับไม่เสียครับ ใช่ค่ะเขื่อนน้ำอูนน้ำอูนน้ำอูน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับผม
เราเองเราใส่เติม
นะฮะ ตัวนี้ก็ได้พื้นที่ตากอยู่ที่โรงเรียนครับผม อืม แนะนำเลยครับติดเจาะบาดาลและติดโซลาร์เซลล์ครับเดี๋ยวผมไปติดตั้งให้นะครับผม ผมติดตั้งโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับผม ลงทุนครั้งเดียวจบเลยครับ เจาะบาดาลเองแล้วจะมีปัญหาไหมครับ เห็นมีดราม่าคุณพิมพ์ เจาะบาดาลไม่มีปัญหาครับถ้าเราเจาะ ห้านิ้วสี่นิ้วสามนิ้วเจาะได้ ถ้าจะมีปัญหาคือหกนิ้วขึ้น ต้องแจ้งครับ ต้องแจ้งเขานะครับผมแต่ถ้าเจาะห้านิ้วลงน่ะ เราเจาะได้ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าผมศึกษามาหมดเหมือนกันครับ แม้กระทั่ง การติดโซลาร์เซลล์เหมือนกัน คือถ้าเจาะแล้วไม่น่ามีปัญหาครับผมถ้าเราเจาะห้านิ้วนะครับผมแนะนำให้เจาะห้านิ้วหรือสี่นิ้วไปเลยนะครับถ้าเราจะใช้การเกษตร ไม่ต้องแจ้งเขาครับถ้าห้านิ้วลงครับผม ขอบคุณครับผมก็ ยกนิ้วโป้ให้เลยครับ ขอบคุณครับ แนะนำให้เจาะบาดาลเลยครับถ้าจะทำนาปรัง ครับ ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับผม บรรยากาศการตากข้าวนะครับ ก็ ก็พี่สาวก็เก็บเก็บแล้วครับตอนนี้เหลือแต่ผมคนเดียวครับตอนนี้ พี่สาวพี่ชายนะครับผม นี่ครับสวยมากเลยนะครับข้าวปีนี้ คุณป้าใส่เปรี้ยว บรรยากาศครับที่โรงเรียนนะครับผม <laughs> ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาก็ ตอนนี้ก็ยี่สิบนาทีแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณคุณป้าสายเปรี้ยวขอบคุณทุกท่านนะครับผม ลุงเหิมป้าป้าเหาป้าเทาโอ้ไม่ค่อยชัดเลยอ่านไม่ค่อยออกนะครับผม แล้วก็ พี่ไก่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ พี่โมนา ครับผม ครับ วันนี้ไม่มีแดดเท่าไหร่นะครับผม ฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับแต่ก็ไม่มีเม็ดฝนนะครับ ช่วงบรรยากาศ ได้กี่นาทีมาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนาทีครับคุณป้า ยี่สิบสองนาทีแล้วครับผม ก็ ครับผม บรรยากาศ เอาครึ่งชั่วโมงครับ ได้ครับ เดี๋ยวจะลองดู น่าจะถึงอยู่ครับ ครึ่งชั่วโมง ครับผม เพราะว่าโทรศัพท์มันจะร้อนนะครับผม มันโดนแดดด้วย ขอบคุณครับคุณป้า ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามา ครับผม บรรยากาศร้อน เครื่องก็ร้อนครับผม คันนี้ก็เต็มรถนะครับ ได้เยอะกว่าปีที่แล้วครับผม คันนี้ <laughs> นี่ ไปถึงบ้านหรือไปถึงร้านนะ <laughs>
นักที่รอมันท้องอยู่แต่ นักที่รอมันท้อง อืม บุญไรแล้วประมาณ รำไร
สวัสดีครับพี่จ่าเอ ชมบรรยากาศตากข้าวนะครับผม ก็เดี๋ยวก็ลงครับ อีกหกนาทีครับพี่จ่าเอ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม มาเจอตัวเป็นๆอีก <laughs> พี่นงดีครับ ก็จากพี่จ่าเอครับผม คุณป้าสายเปรี้ยวนะครับ ก็ทักทายกันนะครับผม นะครับ บรรยากาศตากข้าวนะครับ กำลังเก็บกันนะครับผม อ๋อครับผม ยังไม่ได้กินแหนมเลยพี่จ่าเอ <laughs> คุณป้ายังบ่นอยู่นะ <laughs> จัดไม่ทัน <laughs> จัดไม่จดไม่ทัน อ๋อ ไปที่ Facebook ก็ได้พี่ พิมพ์ไงจากใครล่ะครับผม นะฮะบรรยากาศครับ อันนี้ข้าวของผมนะครับพี่เจ๋ เยอะอยู่ครับ ได้เจ็ดสิบกระสอบนะครับผม <laughs> ฮะ ครับผม ก็ถามคุณป้าสายเปรี้ยวได้เลยครับผม คุณป้าน่าจะรู้จักอยู่ครับเฟซผม ครับผม ช่วงนี้พี่ หยุดผลิต อ๋อ ไม่เป็นไรครับพี่ <laughs> ไม่เป็นไร สะดวกเมื่อไหร่ก็ จัดมาให้น้องหน่อยครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่ เพราะว่าหยุด สิบสี่ วัน อืม หยุด สิบสี่ วันเลยเหรอพี่ ทำไมหยุดนานจังพี่ ครับ พอดีโทรศัพท์มีปัญหาครับ วันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ นะครับผม พอดีเครื่องร้อนครับ โดนแดด ก็วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ